สวัสดีค่ะชื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการโยบ
สวัสดีค่ะ หยบคุยเหรอ
คุยเหรอ
ต้องว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่งาน
งาน
งาน
ใช่
หลักเมือง
หลักเมืองเลย
งานกาชาดด้วย
งานการ
จริงๆเป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้
นะ ใช่ค่ะ
วันสุดท้ายวันที่สี่มิถุนายน
ก็มาตั้งแต่น่าจะมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เรา มีกี่วันเรามาทุกวัน
งานจัด สิบถึงสิบเอ็ด วันเรามา ยี่สิบแปด วัน
อ่ะทั้งเดือนเหรอ
มาทุกวันเลย
เรามาทั้งเดือนเลยนะคะ
ก็คือรู้ทุกอย่างแล้วว่าร้านนี้อยู่ตรงนี้นะ อะไรอยู่ตรงนี้นะ
ใช่อันไหนอร่อยรู้หมด
ถูก
ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานศาลเจ้าพ่อเอ้ยของงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยะลาหรือว่างานกาชาดของเรานะคะเราก็เลยมีคำถามจะมาถามความรู้สึกของพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนคลับแฟนรักแฟนมิตรเพลงทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถามความรู้สึกว่าสำหรับงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในปีนี้เนี่ยรู้สึกยังไงมี
ในปีนี้
อ่ารู้สึกไงบ้างขอสามค
ความรู้สึกไงให้กับงานนี้บ้าง โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคำตอบที่เราจะได้วันนี้จะเป็นประมาณไหนความรู้สึกของแต่ละคนจะประมาณยังไงนะคะเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรบ้าง
ชื่อน้ำตาลค่ะ
ชื่อนายครับ
ชื่อนายวันนี้มาเที่ยวงานหลักเมืองวันเที่ยวไหร่แล้ว
เอ่อวันที่มาทุกวันเลยค่ะ
มาทุกวัน
มาทุกวันเหมือนกันครับ
ทุกวันเหมือนกัน โอเคเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานหลักเมืองเราก็มีคำถามว่าเอ้ยเราก็จะขอสามคำให้กับงานหลักเมืองปีนี้หน่อย
เอ่อ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากๆ
สนุกครับ
ทำไมไปทำอะไรมาเหนื่อย
ๆ เพราะว่าต้องมาหาเงินเข้าสีแล้วก็มาร้องเพลง
หาเงินเข้า ร้องเพลงร้องให้ฟังหน่อยท่อนหนึ่ง
<laughs> เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้อ่ะ
เออ
มีห้าง
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
Emotional damage.
อ่าก็สำหรับคนนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ำ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามชื่อก่อนได้ไหมคะ
ชื่อขวัญค่ะ
พี่ขวัญ อยากจะขอสามคำให้กับงานนี้หน่อยได้ไหม
พลาดไม่ได้ค่ะ
พลาดไม่ได้เลย ก็คือปีหนึ่งมีครั้งเดียวทำไมถึงพลาดไม่ได้ขอขอพูดหน่อย
เอามาทุกปีไม่เคยพลาดสักปี
ไม่เคยพลาดทักปี
ต้องเดินให้ครบ
ได้ได้รถแล้วยังได้รถแล้วยัง
ยังยังไม่ได้ตักเลย เดี๋ยววันนี้จะไปตัก
โอเค ขอให้ได้รถค่ะ ไว้เจอกันขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเพลงค่ะ
สวยสวยกันทั้งนั้นเลย
ชื่อเค้กค่ะ
ชื่อแก้มค่ะ
ปิ่นค่ะ
ชื่อเงาะค่ะ
ก็วันนี้เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของงานหลักเมือง เราก็เลยอยากขอสามคำให้กับงานหลักเมืองปีนี้หน่อย
สามคำขอสามคำสั้นๆ
สามคำเท่านั้น
แบบชัดเจนเลยชัดเจนอะคิดก่อน
อ่ะให้เวลาคิดให้เวลาคิดสามวิหนึ่งสองสามหมดเวลา
คิดก่อนคิดก่อนได้ยัง
อย่าตี
เดี๋ยวเรื่องรอก่อน
เอาฝั่งด้วย
อย่าตีกันค่ะ
กว้างมากค่ะ สนุกมาก ๆ ค่ะ
คนเยอะมาก
คนเยอะค่ะ
ก็เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ enjoy
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกาแฟค่ะ
อ่า พี่กาแฟคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนนี้ อ่าคำถามของพวกเราวันนี้ก็คือ ขอสามคำให้กับงานหลักเมืองปีนี้ค่ะ
โอ้ มันดีมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ลำมาใช่ไหมเนี่ยแต่งตัวสวยมาก ขอรบกวนถามชื่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ชื่อชื่อเล่นนะ ชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ ชื่อจริงชื่อเพชรวลัย
อ่าพี่กุ้ง พี่กุ้งวันนี้มาลำอะไรนะคะ
เป็นถวายเจ้าพ่อหลักเมืองจ้ะ ในเป็นพิธีปิดวันนี้
อ่าพิธีปิดก็เออมีงานมาหลายวันแล้วหนูอยากจะขอสามคำให้กับงานนี้ได้ไหมคะ ขอสามคำหน่อย
สุขใจจัง
สุขใจจัง นางรำนะคะ ให้คำว่าสุขใจจังน่าจะของจริงเลย ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อดานิสครับ ชื่อบิก้าครับผม
ชื่อเฟิร์สครับ
อ่า พี่บิ๊กก้า แล้วก็พี่ดานิส พี่เฟิร์สเนาะ
หน้าตาหล่อเหลากันมากแต่ละคน
แน่นอน
เหงื่อแตกสุดๆก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานหลักเมืองจังหวัดยะลาเราก็เลยจะขอสามคำสำหรับงานหลักเมืองปีนี้หน่อย
ร้อน ใช่ค่ะ
ไม่ไหวกินครับ
ไม่ไหวกิน
สนุกมากครับ
สนุกแหละ
สนุกแหละ
สรุปสนุกหรือไม่สนุก
สนุกแหละนี่คือยังไง
สนุกแหละครับ
สนุกแหละครับเออ
สนุกแหละ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อภพครับ
ชื่อพบโสดไหม
ตอนนี้ไม่โสดเออโสดแล้วโสดแล้วครับ
อุ้ย อ่า
Oh my god!
อ่ะโสดก็ได้นะคะ ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานหลักเมืองจังหวัดยะลา ก็เลยมีคำก็เลยจะขอสามคำให้กับงานหลักเมืองจังหวัดยะลา
ไปให้สุด
ไปให้สุด อะไรคือไปให้สุด
ก็คือมาเที่ยวกันให้เต็มที่ครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะอ่าชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ชาริฟครับ
อ่าพี่ชาลีฟนะคะ ขอสามคำให้กับงานหลักเมืองปีนี้
อยากจะบอกว่าระแวงมากเลยครับ
ระแวงมาก ระแวงอะไร
คนแทงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟค่ะ
อยากถามพี่กิฟว่ามามาทุกวันไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่ทุกวันค่ะ
หรือว่าก่อนหน้านี้คือมาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
ก็คำถามของพวกเราในวันนี้ก็คือสามคำให้กับงานหลักเมืองในปีนี้ค่ะ
คนเยอะมาก
หอคนเยอะมาก หนูว่าก็จริงนะ หนูมาตั้งแต่วันแรกนี่ก็คือคนแน่นตลอดเลย ใช่ค่ะ มามาทุกวันเลยสิบวัน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อบอลครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบอลครับ
ชื่อลีน่าค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานหลักเมือง พี่ก็มีคำถามว่า จะขอสามคำให้กับงานหลักเมืองปีนี้
ของน้อยครับ
ของน้อยครับ
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก โอเค ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปขอสามคำ
ใช่ ให้กับงานหลักเมืองปีนี้
สำหรับ ปีนี้
ในวันนี้วันสุ่ดท้ายเลย
ใช ใช่ถูกต้อง
สามคำเป็นจบจบงานปิดจบงานเลย
เป็นบอกความรู้สึกทั้งหมดที่เราได้มา
แน่นอน
อ่าที่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
เที่ยว ในงาน
สิบวันเนาะ
ห้า
ยี่สิบห้าเริ่มวันที่ยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
สิบวันด้วยกันนะจ๊ะ
ใช่ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะ
รางวัลใหญ่ใครจะได้รถใครจะได้มอเต่
ใช่ใช
อร์ไซค์
อยากรู้น้องหรือเปล่า
ก็ น่าจะเป็นบุญของเขาไม่ไม่เกี่ยวน่าจะไม่กับเราเลย
เออ เราอ่ะไม่น่าจะได้อะไร
เราน่าจะได้จานกับ Tupperware แล้วก็น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
ร้อยหนึ่ง
นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าปีห่น้าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่จะมีของ
ใช แน่นอนเพราะปีนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ
อ่าเหมือนกับ่ปีนี้กับปีที่แล้วก็พัฒนาขึ้น
ใช
ใช
ต่อ่ไปก็น่าจะพัฒนาขึ้น
จริง ต้องพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
แน่นอน
ให้สมกับความเป็นเมืองยะลา
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะ
คำว่าสมโภชหลักเมืองทั้งทีน่าจะยิ่งใหญ่สุดๆ
ใช่แน่นอนเป็นงานเหมือนเป็นงานประจำปีไปละ
เป็นงานที่อ่าทุกคนต่างรอคอย
ใช่เป็นงานประจำปีของ
ใช
ด้วย
่
ใช
แบบเดิน่ไปไหนเมื่อไหร่จะงานหลักเมืองเมื่อไหร่จะหลักเมือง
ใช่
ก็ฝากอย่าอย่างที่บอกทุกคลิปเลยฝาก subscribe ด้วยนะคะ
ใช่กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไลค์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช
support กระเป๋าด้วยนะคะ
่
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยะลาเอ็นดูพวกหนูเราเล่นไม่ใช่
โอเคค่ะ
ขอให้คนยะลานะคะ <laughs> สาธุก่อนอ่ะแล้วก็
เอ็นดูพวกหนูด้วยค่ะ
ฝากอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดติดตามกด
นั่นแหละ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย